สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะหากท่านรู้จักคนที่เกิดในลัคนากุมภ์หรือว่าราศีกุมภ์เช่นเดียวกับท่านฝากกดแชร์ไปให้เขาได้รับรู้คลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคลิปที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกุมภ์นั่นเองค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้จะมีเรื่องที่ทำให้ท่านดีใจเกิดขึ้นดวงจากที่เคยย่ำแย่จะกลับมาดีท่านใดที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะขอแจ้งดาวราหูย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายครั้งใหญ่นะคะและจะย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ยาวไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม ปี 2568 ในช่วงระยะเวลา 18 เดือนนี้นะคะเป็น 18 เดือนที่ชาวราศีกุมภ์จะมีข่าวดีมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนใช่ว่าจะมีเรื่องแต่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับท่านเพียงอย่างเดียวหลายๆคนกลัวดาวราหูนะคะดาวราหูย้ายครั้งนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินของชาวราศีกุมภ์ค่ะฟังแล้วอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจนะคะ ในมุมที่ดีของดาวราหูมาอยู่ในตำแหน่งการเงินครั้งนี้ก็มีอยู่บ้างท่านมีดวงจะได้ทรัพย์สินมีค่ามีราคาแพงๆค่ะ บางท่านหากตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดที่ดินอสังหาท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะยื่นเรื่องทีไรก็มักจะติดติดขัดขัดไม่ได้รับการอนุมัติติดนู่นนี่นั่นแต่ช่วงนี้โอกาสและจังหวะจะมาถึงท่านจะได้รับการอนุมัติได้บ้านได้คอนโดที่ดินอสังหาก็ว่าไปบางท่านไม่เคยมีหนี้สิน ก็จะมีหนี้สินเพิ่มท่านจะกู้ยืมสำเร็จบางท่านอาจจะได้ซ่อมแซมรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่ก็อาจจะเป็นไปได้บางท่านตั้งใจที่จะซื้อรถท่านก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อดวงของท่านในช่วง 18 เดือนนี้นะคะท่านจะมีแรงกระตุ้น ทำให้ท่านอยากมีอยากได้มากขึ้นอยากทำนั่นอยากทำนี่เพิ่มมากขึ้นหากที่ผ่านมาท่านพอใจในสิ่งที่ท่านมีแต่ในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีแรงกระตุ้นมีแรงผลักดันทำให้ท่านอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากรวยอยากมีอยากได้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นมีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆช่วงนี้ท่านหาเงินเก่งนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะการเงินก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายบ่อยครั้งและเป็นใช้จ่ายทีละเยอะๆบางท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรือจะมีการตัดสินใจร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนที่ท่านสนิทและไว้ใจหากท่านจะลงทุนทำอะไรร่วมกับใครในช่วงนี้นะคะขอให้ท่านละเอียดรอบคอบ คิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบในทุกๆด้านและหากตัดสินใจที่จะลงทุนจริงๆท่านก็ต้องตกลงเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจนทำหนังสือสัญญาให้เป็นกิจจลักษณะห้ามใจใหญ่อย่าใช้คำว่าไม่เป็นไรหรืออย่าใช้คำว่าใจวัดใจโดยเด็ดขาดเงินทองไม่เข้าใครออกใครค่ะผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะคะ ฉะนั้นให้ละเอียดรอบคอบหากจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครที่จริงในช่วงนี้ห้ามลงทุนกับใครด้วยซ้ำไปและห้ามให้ใครกู้ยืมเงินหรือว่า ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาดเพราะท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกงหรือโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้ท่านรัดกุมรอบคอบหากจะให้ใครกู้ยืมเงินก็ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือไม่ก็ต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนเพื่อป้องกันเรื่องยุ่งๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในวันข้างหน้าบางท่านช่วงนี้จะมีอะไรให้ท่านทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้จะมีเหตุบังคับให้ท่านต้องหาเงิน เป็นช่วงที่ท่านขยันและหาเงินเก่งมีรายรับเพิ่มขึ้นค่ะแต่ในขณะเดียวกันภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างก็จะเพิ่มเข้ามาข้อดีนะคะช่วงนี้ท่านจะสบายใจเรื่องที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนคนที่คอยสร้างปัญหาคนที่คอยกลั่นแกล้งรังแกท่านคนที่คอยทำให้ท่านไม่สบายใจในช่วง 18 เดือนนี้ท่านและเขาจะมีเหตุให้ห่างกันไปศัตรูที่เคยกลั่นแกล้งท่านเขาจะลดบทบาทลงค่ะจะมีเหตุให้เขาไม่มีเวลามาวุ่นวายหรือว่าคอยทำให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจช่วงเหมือนช่วงครึ่งปี ปีครึ่งที่ผ่านมานั่นเองนะคะคล้ายๆกับว่า ศัตรูแพ้ภัยตัวเองไปนั่นเองค่ะทำอะไรกับท่านเอาไว้แล้วเรื่องราวเหล่านั้นย้อนเข้าหาตัวของเขาเองหรือเขาเองก็กำลังยุ่งๆและวุ่นวายอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้เขาไม่มีเวลาที่จะมา ยุ่งๆเรื่องของท่านทำอะไรกับท่านเอาไว้แล้ว เรื่องเข้าตัว ในช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถและการเดินทางจะลดน้อยลงนะคะ หากที่ผ่านมา2เรื่องนี้คือรายจ่ายที่เกิดขึ้นบ่อย ช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยหนักใจกับรายจ่ายเหล่านี้แต่รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มขึ้น เช่นมีหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่ฟังแล้วอย่าตกใจ เป็นหนี้ที่ดีต่อตัวท่านในอนาคตข้างหน้า หรือหมดเงินไปกับการลงทุนเพิ่ม อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะ เพราะรายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยมีสติในการใช้เงิน เป็นช่วงที่ท่านจะใช้จ่ายเงินไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเอง ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เจอสิ่งของถูกใจตัดสินใจซื้อด่วนซื้อเลย หรือสิ่งนั้นถูกใจมากๆต้องรีบซื้อไม่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวคนอื่นจะซื้อไปหมด ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้า เราก็ต้องไม่เป็นไปตามดวงค่ะ ต้องมีสติ หากเจอของถูกท่านก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยจะถูกกว่านี้ หรือไม่เป็นไรไม่จำเป็น หรือเจอของที่ท่านอยากได้ก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่ต้องซื้อรอได้ยังไม่จำเป็นเช่นเดียวกัน หากท่านรู้ทันกิเลสรายจ่ายของท่านจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะราหูเป็นดาวที่คอย ค้นทรัพย์ค้นเงินออกไปจากตัวท่าน จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ท่านอยากใช้อยากจ่าย แต่บางเรื่องเราก็หลีกเลี่ยงได้ อย่าตามใจตัวเองนะคะ ให้มีสติในการใช้เงินให้มากๆ ถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านเริ่มวางแผนการใช้เงินจะดีมาก และอย่าใจอ่อนขี้สงสารเด็ดขาด ให้มีสติในการช่วยเหลือ ให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น และอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปเรื่องเงินเงินทองทอง หากท่านจะลงทุนอะไรก็ตาม จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้เท่านั้น มีความรู้เท่านั้นนะคะ เน้นย้ำ ไม่มีความรู้ห้ามเสี่ยง และห้ามลงทุนเด็ดขาด อย่าทำตามกระแส อย่าเอาอย่างคนอื่น เพราะดวงของคนเราแตกต่างกันไม่เหมือนกัน อย่าโลภมาก ให้ท่านมีสติก่อนที่จะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเงินจำนวนมากๆ ช่วงนี้อย่าเชื่อหากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดและไม่มีความรู้ เพราะเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวท่าน คนภายนอกจะมองว่าท่านร่ำรวยมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ หากเขาเดือดร้อน เขาก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆเสมอ ข้อนี้เตรียมตัวปฏิเสธแบบชนิดบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเอาไว้ได้เลยค่ะ มีมาแน่นอนและเป็นคนใกล้ชิด เป็นคนที่ท่านนั้นสนิทสนมด้วย แต่ในมุมกลับกันในช่วงนี้ท่านเองก็จะมีคนคอยช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ใครบางคนที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยเหลือก็ช่วยเหลือ คนที่เคยช่วยเหลือท่านก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านดีขึ้น ท่านจะมีคนคอยสนับสนุนหรือออกทุนให้สำหรับบางเรื่องบางโอกาส ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีๆด้านการเงินเกิดขึ้น มีจังหวะและโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน มีรายจ่ายเยอะก็จริงแต่รายรับก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ ชาวราศีกุมภ์ว่าในช่วง 18 เดือนนี้นะคะ เงินที่ท่านจะได้หลักๆ มักจะมาจากความขยัน มาจากความรู้ ความสามารถ มาจากงาน ทำอะไรด้วยตัวเองจะได้ผลประโยชน์ดีที่สุดสูงสุด แต่อย่าหวังรวยเร็ว อย่าหวังรวยทางลัด เพราะโอกาสพลาดมีสูงมาก หากท่านตั้งใจที่จะรับงานพิเศษในช่วงนี้ เงินจากงานพิเศษจะเข้ามาดี ท่านจะได้ทำงานพิเศษแน่นอนค่ะ หากท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไป ในช่วงที่ดาวราหูย้ายใหม่ๆ ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้น อย่างช้าไม่เกินเดือนหนึ่งนะคะ จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่าดีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน และขึ้นอยู่กับงานที่ท่านทำด้วยนะคะ ขอเอาใจช่วยให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยจากการที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีร่ำรวยเช่นเดียวกันกับชาวราศีกุมภ์ สวัสดีค่ะ